สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อ Love Story วันนี้จะเป็นเรื่องราวความรักของใครและรูปแบบไหนนะคะ มาดูกันเลย ก่อนอื่นขอเช็ค พลังงานของคุณและเขากันก่อนนะคะ มีคนที่ คนหนึ่งนะเป็นคนใจร้อน ใจร้อนฉุนเฉียว อารมณ์ค่อนข้างรุนแรง เวลาโกรธนี่คือเป็นฟืนเป็นไฟอะ เป็นสายลุยเป็นแนวที่แบบถ้าโกรธแล้วคือของขึ้นอะแบบ เป็นแนวโวยวายไม่ใช่แนวเก็บอาการ โกรธคือโกรธ โมโหคือโมโห ชัดเจน ตะโกน โวยวาย คือ รู้กันหมดอะแสดงออกทั้ง หน้าตา ทั้ง คำพูดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคนผงผางโวยวายด้วยนะคะ แล้วแถมคนคนนี้เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ มั่นใจในตัวเอง มีความ เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะมีดีนะคะ แบบ ก็อัตราสูงอะคนเนี้ยเป็นคนที่อีโก้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ด้วยความที่เขาค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความสามารถ เชื่อมั่นในความเก่งของตัวเอง แล้วก็เชื่อในความคิดของตัวเอง ประมาณว่าฉันคิดอะไรเนี่ย ถูกหมดแหละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉันเป็นคนเก่งไง เพราะฉันเป็นคนฉลาดไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันคิดอ่ะ มันต้องถูกสิ ประมาณนั้น <laughs> แต่เขาก็เป็นคนเก่งจริง เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความ สมบูรณ์ ค่อนข้างมีความเพียบพร้อมอยู่เหมือนกัน อาจจะขาดอะไรไปบ้าง แต่สำหรับตัวเขาอ่ะ เขามีความรู้สึกว่า เขาสมบูรณ์แบบ เขาเลิศ <laughs> คนคนนี้มีธาตุไฟธาตุลมนะคะ แล้วก็มีธาตุดินนิดหน่อย แต่จริงๆผู้อ่านไม่ค่อยรู้สึกถึงธาตุดินสักเท่าไหร่ อาจจะเป็น อะไรสักอย่างอะเป็นดาวที่แฝงอยู่ในลัคนาหรือราศีของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เกี่ยวกับธาตุดินอะ ธาตุลัคนาหรือราศีของเขานะคะ จะอยู่ในธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ แล้วก็มีธาตุดินนิดหน่อยนะ กันมังกรพฤษภ อีกคนนึงเนี่ยเป็นคน ธาตุลม ธาตุลมค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เมถุนตุลกุม โดยเฉพาะเมถุน แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วคือคลั่งรักนะ ทุ่มเทหมด หมดจิตหมดใจ <laughs> เวลารักใครหลงใครก็คือแบบ น่าจะคิดไปถึงอนาคตอะค่ะ ไม่ได้คบหาใครแบบ คิดถึงแค่คบเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่า ชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ย คนคนนี้จะคิดไปละ วางแผนไปแล้วว่า จะแต่งงแต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกกันอะไรแบบเนี้ย คือคิดไปก่อนเลย ทั้งๆที่อาจจะยังไม่ได้เริ่มคุยกันด้วยซ้ำ ประมาณว่า เฮ้ย ไปเจอคนนี้ คนนี้ถูกใจ ก็คิดไปแล้วว่า ถ้าแต่งงานอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงนะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าสมมติเขาเป็นชาวต่างชาติก็อาจจะคิดไปถึงว่า สมมตินั่งอยู่โต๊ะตรงข้ามอะไรเงี้ย เห็นแล้วถูกใจ ถูกใจยังไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ แต่คิดไปก่อนแล้ว เอ้ย เขาอยู่ต่างประเทศหรือเปล่า แล้วเราต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับเขาไหม อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนอย่างนี้ เป็นคนแนวแบบว่าจินตนาการคิดไปไกลก่อน แล้วค่อนข้างที่จะ แต่เอาจริงๆอ่ะ เวลาคบใครเนี่ย ค่อนข้างจะคิดจริงจังกับทุกคนที่เขาคบ แต่ว่าเวลาเจ็บ เจ็บหนัก เพราะว่าเวลารัก รัก รักแบบหลงไหลได้ปลื้ม รักแบบคลั่งไคล้นะคะ ลุ่มหลง แต่เวลาเจ็บ เวลาที่ผิดหวังเนี่ย ก็คือหนักเอาการ เป็นคนค่อนข้างเซนซิทีฟ แล้วก็เป็นคนที่มีความ โลเล โลเลในที่นี้คือเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรค่อนข้างช้า ตัดสินใจ ไม่เด็ดขาด จะคิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วก็ อาจจะด้วยความขี้กังวลด้วยมั้ง แต่ว่าชอบแสดงออกให้เหมือนตัวเอง แข็งแกร่ง ตัวเองแข็งแรง เหมือนว่าฉันไม่เป็นอะไร เวลาที่มีปัญหา เวลาที่มีความทุกข์ เวลาที่เศร้าอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้จะเป็นคนที่ ไม่ค่อยแสดงออกให้ใครเห็นน่ะ จะเก็บอาการนะคะ ทำทุกอย่างเหมือนแบบ เอ้ย ฉันโอเค ฉันอยู่ได้ แต่จริงๆอยู่ไม่ได้หรอก จริงๆก็หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกัน อันนี้ ไม่รู้นะว่าใครเป็นใครนะคะ เพราะว่าพลังงานมันก็ vice versa นะ ไม่รู้ว่าคุณเป็น แบบไหน เขาเป็นแบบไหน อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องราว Love Story กันเลยดีกว่า Love Story วันนี้ โอ้โห เปิดฉากหิ้วดาบคนละ 3-4 เล่ม คุณกับเขามีปัญหากัน คุณคิดว่าเขามีความลับ ปิดบังซ่อนอยู่ คุณคิดว่าเขามีลับลมคมใน หรือทำอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้น ไม่อยากให้คุณรู้ หรือบอกคุณไม่หมด เขาอะ ตัวเขาก็รู้แหละว่าคุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกน้อยใจ คุณรู้สึกเสียใจ คุณไม่พอใจ แต่เขาก็ไม่คิดจะเคลียร์กับคุณอะ เขาก็ไม่เคลียร์กับคุณ ไม่เคลียร์ให้รู้เรื่อง ประมาณว่า มันไม่จำเป็นต้องบอกทุกเรื่องก็ได้ป่ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่รู้นะ รู้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ย ทำให้คุณเสียใจ พอคุณเสียใจ พอคุณแบบ นอย พอคุณนอยเขา คุณก็ ห่างจากเขาไป คุณถอยห่างจากเขาไป เขาก็เลย อ่ะ ง้อก็ได้ เขาอาจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อให้คุณรู้ว่า เฮ้ย มันไม่มีอะไร พยายามง้อ พยายามขอโทษ หรือ ต่อให้เขาทำผิดอะไรจริงเงี้ย เขาก็จะยอมรับผิด ยอมรับทุกอย่างแล้วก็ มาขอโอกาสในวันที่คุณ หันหลังให้เขาไปแล้วอะ เขาจะแสดงความรัก ให้คุณเห็นว่าเขารักคุณมากอย่างนั้นอย่างนี้ ส่วนคุณเหรอ คุณก็ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆเฉยๆ ทำตัวให้มีคุณค่า ไม่ใจอ่อนง่ายๆด้วย ไอ้ตอนแรกเนี่ย ไอ้ตอนที่ทะเลาะกันเนี่ย ทำไมไม่คิดจะอธิบาย ทำไมไม่คิดจะรั้งไว้ตั้งแต่ตอนนั้น ทำไมไม่ง้อ ทำไมไม่ขอโทษตั้งแต่ตอนนั้น แต่ผู้อ่านจะบอกว่า ช่วงเวลา เนี่ย มันอาจจะไม่ได้แบบเกิดรวดเร็ว ไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้ย ทะเลาะกันปุ๊บแล้วคุณไป เขาง้อเลย อะไรอย่างนี้นะ แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าไอ้ช่วงเนี้ย มันจะใช้เวลาค่อนข้าง อาจจะหลายวันอาจจะหลายวันหน่อยก็คือ คุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันอยู่สักพักหนึ่งอะ กินเวลาเป็นช่วงเวลาแบบหลายวันจนคุณแบบรู้สึกว่า ไม่ง้อเหรอไม่แคร์ฉันเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยแบบ โอเคฉันไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ต่อให้ฉันรักแค่ไหนแต่ว่า สิ่งที่เธอทำเนี่ยเธอทำเหมือนไม่แคร์ไม่สนใจไม่ใส่ใจฉันเลยไม่แคร์ความรู้สึกของฉันเลย งั้นฉันไป พอคุณตัดสินใจอย่างนั้นปั๊บเขาก็เลย ต้องแสดงออกต้องทำให้คุณรู้ว่าเขารักคุณนะเขามาขอโอกาส ขอความรักจากคุณ คุณก็เลยยังติดอยู่ในใจอยู่อะยังมีความเคืองติดอยู่ในใจอยู่ ก็เลยแบบไม่ได้ให้อภัยกันง่ายๆถึงแม้ในใจอ่ะจะเริ่มฟูแล้วล่ะ <laughs> ใจฟูแล้วล่ะว่า เขามาง้อเราก็แสดงว่าเราก็ยังสำคัญอยู่เนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ใจอ่อนใจอ่อนง่ายๆไม่ได้ ฉันต้องเล่นตัวสิ ก็ฉันสวยเลือกได้หรอเลือกได้คุณทำให้เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่านะแล้วคุณไม่ได้แบบเป็นของตายของเขานะคุณมีตัวเลือกนะคุณมีช้อยนะส่วนเขาเหรอเขาไม่ยอมแพ้หรอกเขาไม่ยอมแพ้คู่แข่งเขาก็รู้ว่าเฮ้ยคุณมีคนเข้ามานะคุณไม่ได้แบบ เป็นของตายของเขาจริงๆถ้าหลุดมือไปเนี่ยคนอื่นอาจจะคาบไปแดก <laughs> คนอื่นอาจจะแย่งคุณไปได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ยอมนะคะ แต่ระวังนะอาจจะมีการทะเลาะกันได้นะคะ อาจจะเกิดความหึงหวงหรือเข้าใจกันผิดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีโวยวายบ้านแตกกันอีกรอบ แล้วพอเขาของขึ้นเขาโวยวาย คุณก็รู้สึกว่า จะมาโวยวายใส่ฉันแบบนี้ไม่ได้นะ คุณก็หนีอีกคุณก็หนีเขาอีก แล้วเขา เนี่ยจะต้อง สงบสติอารมณ์ของตัวเอง ใช้เหตุผลให้มากๆเดี๋ยวเขาจะคิดได้เมื่อตอนที่เขา หงุดหงิด โวยวายอารมณ์เสีย แล้วคุณไม่ยอมทะเลาะกับเขาละคุณไม่อยากมีปัญหาคุณไม่อยากมีปากเสียงแล้วคุณไม่ทนเขาละคุณก็จะไปอีกพอเขาเห็นคุณจะไปอีก ตัวเขาก็เลยเริ่มมีสติขึ้นมา มีสติแล้วก็พยายาม ใช้เหตุและผลพยายามนิ่งพยายามสุขุมให้มากขึ้นพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้มากขึ้น เพื่อที่ จะได้กลับมาพูดคุยกับคุณ กลับมาพูดคุยกันแบบใช้เหตุผล คุณก็เหมือนกัน คุณก็ ยื่นคำขาดกับเขาเหมือนกันแหละว่า ถ้าจะมาคุยกันแบบ โวยวายแบบเนี้ย คุณไม่เอา คุณไม่คุย ถ้าจะมาคุยกันจะต้องมาด้วย เหตุและผล จะต้องมาแบบสงบสงบ คุยกันดีๆ เขาก็เลยต้องนิ่งให้ได้ ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ ต้องใจเย็นให้มากๆก่อน เขาถึงจะกลับมาหาคุณ และไพ่ใบสุดท้าย Queen of Swords ผู้อ่านมองว่าคุณเนี่ย ค่อนข้างจะเด็ดขาด เด็ดขาดกับเขานะคะ ซึ่งการเด็ดขาด ความเด็ดขาดของคุณเนี่ย เอาจริงๆมันเป็นผลดีกับเขานะ เพราะตัวเขาอะเห็นไหมว่าอารมณ์เหมือนไบโพล่า เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย ตอนแรกไม่ยอมง้อใช่ไหม ตอนแรกมีทิฐิ พอคุณจะไปถึงมาง้อ แล้วพอ โกรธอีก พอมาง้อ พอเห็นคนอื่นมายุ่งกับคุณอะไรเงี้ย อาจจะมีหึงหวง โกรธทะเลาะกันอีก โวยวาย คุณไปอีก เขาก็เปลี่ยนอีก คุณอาจจะเป็นตัวช่วย เป็นคนที่ทำให้เขาเนี่ย เหมือนเห็นตัวเอง เห็นข้อบกพร่องของตัวเอง และทำให้เขาได้ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงตัวเอง ด้วยความเด็ดขาดของคุณ ถ้าคุณเด็ดขาดพอ ผู้อ่านมองว่าคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงเขาได้ และได้เขาในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นกว่าเดิมกลับมา นะคะ โอเค ประมาณนี้แหละ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ